สู่กูสู่คนครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มาอีกแล้ว <coughs> มาหยังวะติ กวนอีปู ห่างปู ปูหกขา ปูสี่ขาซั่นดอก เนี่ยถุงหลุด โอ้
สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับ
เฮาแต่ซื่น เฮาก็สิว่านสิไปทางเขาสองมื้อว่างั้น
ไทย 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 เย้ย มันก็จริงที่ไหนเรื่องออกกำลังใจ
ใส่บ่วงคือเก่าพี่น้องครับ หาอยู่หากิน
วิถีชีวิต นี่ไง ไม่เก่าให้ไม่
ตามวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา ตอนนี้ก็มาหากินต่างที่เด้บัดนี้ ไกลออกจากบ้านจักหน่อยหนึ่ง
จักว่าจักโล
ฮะ
จักว่าจักโล
จักว่าจักโลว่าติ บ่ได้สั่งมึง โอ้ คือแปลนดีแต่ว่านะรอดนี่
เยี่ยมครับ สุดยอด ตาดี ว่าลงโน่นสองโน่น ก็น่าจะเป็นนะ คิดว่า
แม่น
ที่คนบ่กวนจักหน่อย
ตาเฮาบัดใส่ไปเลยละ
ใส่ไปแล้ว
มองนี่ดิ เห็นบ่ ควยอุยุนี่ อ้นบ่นี่ อ้นแม่นบ่
ขุดอัดเลย
ดิน
คนผมไว้ก็ได้
โอ้ย พี่พญาเทียน ขว้างเก่ามันเห็นบ่ พี่ อยู่บ่วะ แล่นบ่วะ ขว้างนี่แม่ ข่อยว่าแล่นนี่นี่ นี่ นี่ แล่น แล่น มันอ้นไว้ซื่อ
ๆ ไปกินเลยตัว
พุ่น โอ้ย พุ่น
ไหนกันไหนไหนแล้ว ไหนไหนกันไหนไหนซะ
ใส่เลย โอ้ย ข่อยว่าอยู่บ่ได้แล้วนี่ แล่นนี่นี่ นี่ พี่น้องเบิ่งทางหนูครับ
แล่นแล่นขึ้นมาหน่อย
นี่แหละทางหนูที่เป็นจังซี่แหละครับ ลักษณะจังซี่ มาจังซี่ พี่น้องอาจสิบ่เห็นนี่ครับ ดินนี่ครับ นี่ดิน เลียนมานี่ เป็นฮูจ้องป่องนี่ เห็นบ่นี่พี่น้อง แล้วครับทางหนู ประตูเทียนเราสิใส่บัด
การเกิดขึ้นมา
เว้ย พี่ประตู พี่ โอ้ หลายคัก โอ้ย โอ้ย ตาย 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 เห็นได้วะ
ใส่บ่วงนี่ล่ะ เห็นได้
โอ้ พี่ แม่มึงบ้านนี่ บ้านมีแต่แนวเดียวโลด โอ้ พูดน่ะ
ว่าก็ตาถึงอยู่นะ ก็ว่า ไปอ่านฟอร์มออกอยู่เด้ หวังมันสิไปไหม ใส่นี่แหละ ตรงนี้น่ะ
โอ้ย คักแต่ว่า
คนหาบ่ฮอดเลย
ฮอด แต่ว่ามันเสียวบ่เบิด
เห็นไหม เห็นอยู่ เห็นอยู่ ท่านฮอดท่านไหนวัน โอ้ เหรอ เขาอะไรล่ะ เดินก็มาฮอดที่
เว้ย ทางนี้คักบาดนี้ โว้ย โอ้ย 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 คือเป็นซั่น โอ้ย เว้ย แนวเฮ็ดเทน คันบ่ถืกทางนี่บ่ต้อง เฮาเซาใส่บ่วงเลยนี่ อันทางนี้หนูบ่แล่นนี่ แล้วแต่แล้วเนาะ มึงไว้ให้ละแม่ หึ ย่างมาแมงวันคือแตกพึ่งโลด จาก เออ คือแตกพึ่งโลด โอ้ย แม่เทียน พี่ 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 แม่เทียน แต่ว่าเหม็นว่ะ แม่เทียน เหม็น โอ้ยพี่ โอ้ย เจ้าเข้ามาเบิ่งเอา เจ้าเข้าไปเบิ่งเอา หลายโพดบ่ นั่นหามึงเลยรอหั่น ไปเห็นบักคักเลยนั่นล่ะ เปิดมึง แม่นบ่ ข้อยว่าแม่นอยู่ล่ะ มันมีสองทางอยู่หั่น พี่ ยังจังมัน ทางออกมาหากินเพิ่น มึงเนี่ย พ่อใหญ่เทียนเอ้ย พ่อใหญ่เทียน พี่ มีคัก ใส่แม่ เอาคือบ่ใส่ทางในแม่
กิน
นี่
ถือบ่วงเขา
นี่ นี่ นี่
บ่วงสวอง่ายอยู่บ่วง
นี่
เออ
พี่ พุ่นแล่นจดๆ ออกพุ่น กินเหม็นๆ เนาะ
มันตายข้าบ่วงเขาบ่
ไม้เนี่ยล่ะ เหม็นอีหลีวะ ใส่บ่มากู้เลย ลักษณะนี้ ใส่ถิ่ม
กูก็เบิดแล้ว มันขาดไปดึงลากไปเพื่อน
พี่น้องเอ้ย ทางหนูหลายคัก คักแล้วหนูก็ได้ หาอยู่หากิน พ่อใหญ่เทียนมาเบิ่งทางนี้ มานี่ข่อยใส่หลังนี่วะ ไปใส่หลังนี่ มึงอันนี้ บักใหญ่นี่นี่
เรียกมันขาดมานี่
พี่ เอามึงอันนี้ นี่ นี่
เออ ใส่นั่น
ตายบ่
อยู่แล้ว นี่ฟองหนึ่ง
เอาใส่ ใส่ นี่ป่องหนึ่ง นี่ นี่ พี่ แล่นพาเขานี่
เดี๋ยวอยู่กลาง
สิแม่น หนูคั่วแล้วข้อยว่า คือบ่ใส่รถหม่องนั้นมันเหม็นๆนั่น ฮะ กลับมาใส่เนาะ
มานี่คือเก่าเนาะ หาไปพ้อบักกล้วยโพโยอยู่นี่เดียว
เฮ้ย เฮ็ดดีๆ แหน่ ต่อบ่วงก็ได้เว้ย
ว้า
พี่ ในน้ำ มันบ่ได้แล่นเข้าหากันดิ มันแล่นตัดเด้พี่
อยู่ทางเดียวกัน
พี่ พี่ ตรงมันแล่นเข้าพุ้น จะได้ยักตัวว่ามื้อแลงนี่ มันเป็นตาได้ออมบ่ นี่พี่น้อง หมุนป่าหมุนดงหาจั่งซี้ละหาหนู พี่เทน มันคัก คันย่างพาคันแท้คันนี้ได้คักเด้อนี่เด้อ คันกลาง ข้อยเห็นมัน ฮอยมันขวมไหม ใส่เด้อนี่เด้อ หลังนี้อย่าว่าบ่ใส่เด้อนี่ เอื้อ เอื้อ หมดตัวนี้ฮะ ใส่ได้จักหลังแล้ว พอสี่ห้าหลังไป
ประมาณสอง ห้าแล้ว
นี่ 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 หญ้ามันตายอยู่นี่ นี่ หญ้ามันเป็นฮอยมันเหยียบอยู่ เห็นบ่นี่ นี่ เลียนลงพุ้น แม่น ใส่นี่โลด มันฮอยมันเหยียบตายอยู่แม่นี่แม่
เบิ่งแต่ทางหนูเลย เบิ่งทางงาไม้นี่น่ะ
แตนติ
เออ
วีตับจัง <laughs> เพื่อตีกูว่าติ
ไม่ก้อนกูแล้วตัว
แมงวันคือเป็นแตกๆ วะ โว้ย พญาเทียนเอ๋ย พญาตู้ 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 พี่เห็นพี่ ของแท้ โอ้ ซอว่าอยู่นี่ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
มันคือบ่อนนี่
ไป โอ้ย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้อแลงสิถ่ายตอนไปยามสู่เมืองเนาะ ตอนนี้คือตอนมาใส่ก่อนพี่น้องครับ
ตอนไปยามค่อยลุ้นระทึกกัน
ตอนไปยามสิไปพาไปลุ้นระทึก ระทึกขวัญ ขวัญหน้าหาวนี่ โอ้ย มันแล่นฮอดนำมันหนูใหญ่พุ่นละเพิ่นหานี่ ใส่ โอ้ มันก็ตายไปแล้วเนาะ
นี่มันเคยนี่ไปเห็นปองมันออกไป
นี่พี่น้อง นี่ล่ะแฮงชัดคักนี่ บักใหญ่เด้นี่ เอาละครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ มื้อแลงเบิ่งนำกันใหม่
ไปลุ้นตอนไปยาม
ลุ้นตอนไปยามครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ ติดตาม EP ต่อไปครับพี่น้อง